สบายว่าขั้นเฉียว
เอาไปเอาไปเอาไป
ฮะ
เอาไป เอาไป
บักกี้บักกี้
เอาบ่
เขาไม่ได้เอาตัวรอกตัวมันนัก
อืม
บอกมึงรู้เหรอ นะ ครับสวัสดีครับวันนี้มาไม่ได้แบบไม่ได้นัดหมายนะมาเจอกันแบบบังเอิญจริงๆครับผม ครับมาเจอแบบคู่รักคู่แค้นผมนะครับนะมาเบิ่งกันหน่อยครับผมตามมาเลย นี่ครับผมจอมโหดครับผมนี่ นี่ครับผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าจอมโหดก็มารายการนี้ครับผมรายการอะไรนะ นี่คือรายการอะไรนะจอมโหด
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นรายการอะไรนะตัวเองอันนี้คือรายการอะไรนะพี่ครับ
รายการการ์ดเกมครับ
การ์ดเกมนะครับผมพอดีมาเป็น
เกม พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์แล้วแบบมาไม่ได้นัดหมายนะครับผมแล้วผมมาเจอจอมโหดเนี่ยตั้งแต่ต่อยกันเสร็จไม่เคยได้เจอเลยเนาะ
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
ไม่เคยเจอกันเลยครับ
มีแต่คุยมีแต่แซวกันนี่
มีแต่คุยแซวกันเล่นในเฟซในอะไรเนี่ยผมบอกแบบถ้าได้เจอดิผมว่าผมใหญ่กว่าผมอ้วนกว่าเนาะ
อย่างใหญ่แล้วผม
นี่มันก็ไม่ได้พูดแต่ต่อยกันนานมากเนาะตั้งแต่สมัย19
นาน
ปีเนาะ18 19ไม่สมัยนั้น
แปดสมัย18อายุ18 19
108 ปอนด์ 108 ปอนด์นะครับต่อยกันงวดแรกที่
ช่อง 7
ช่องเจ็ดสี ผัดกันนับอีกผมได้นับก่อน
ยก
ผมโดนนับก่อน
มันจะร้องได้นับยกเอ้ยผมได้
ยก 5ได้นับผม
ยก 4แต่วันฉลองมาได้ยก5
ได้นับคืนยก5แล้วมาเล่นตัวเองอยู่ว่าได้โดนนับยกไหนอีกนี่งงกันอีกแต่บอกคำเดียวว่ามาแบบไม่ได้นัดหมายจริงตั้งแต่ต่อยเสร็จเนาะ
ครับ
ก็ได้เจอกันเกือบ2 ปีมั้งเนี่ย
เกือบ2 ปี
นี่จอมโหดก็เป็นคนบุรีรัมย์
วน
อุบลนะครับอุบลเนี่ย
ไปบุรีรัมย์
ยังต่อยได้นะครับนี่ล่าสุดเพิ่งป้องกันแชมป์น้องเขาได้เนาะโอ้สุดยอด
ไปชิงมา
ไปชิงบอก
ชิงเพราะว่า
ชิงแชมป์ว่าง ชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่น115 ปอนด์แล้วก็ชนะใครนะ ไม่ที่เราได้หมัดชุดเดียวแล้วก็ชนะน่ะ ที่วิ่งหนีรอบไปทีใช่เราไหม
ไม่ได้วิ่งป้องกันตัว
เอาถอยป้องกันตัวในแข้งแตกเนาะ
แข่งแต่ตอนนี้หายแล้วครับหายแล้ว
แข้งแตก หายแล้วแต่พูดถึงนะจอมโหดยังหากินได้อีกนานยังต่อยบ่อยกว่าผมไม่รู้เอาเงินไว้ไหนไม่กินไม่เล่นไม่เที่ยวนะครับบอกคำเดียวเบียร์เหล้าไม่กินกลัวเมียมาก ผมพาจะไปซ้ำ
นี่เอากูมาเผาไปเนี่ย
<laughs> ผมจะพาไปซ้ำวันนั้นนะครับนะแล้วเมียโทรมาเนี่ยรีบวิ่งหนีนะครับ
ใจ
ไม่ได้ญาติเมียปะนั่นวะจ๊ะ
ก็ไม่ได้ย่านเขาเรียกว่าคนรักครอบครัวใครจะเหมือนวันฉลองแล้วเนาะใส่เอาอยู่นั่นนั่นนั่น
ไม่ได้ญาติ คนรักครอบครัวนะครับ เอาละ
นั่น
คุณครูไปตากล้องอยู่นะครับผม
ก็ไม่เป็นไร
ก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะผมที่กับจอมโหดแต่มันนี้ก็ดีใจได้เขาเพิ่งรู้ได้เนี่ย
บ่รู้ผลงาน
เพิ่งรู้ว่าตอนที่เขาบอกเอ้าจอมโหดจะมาเลยถ้าจอมโหดมาเนี่ยผมไม่มาแน่นะผมกลัวมีไฟที่12 13อีกน่ารักนะครับจอมโหดก็เป็นคนน่ารัก เอาเงินมายืมสัก20,000ในจัด
ติดตัวในกระเป๋าไปเบิ่งเลยลอย
<laughs> มากกันไปเนี่ย
เอามากับประกายเพชร
ประกายเพชร
ประกายเพชรประกายเพชรยังจะเอาอะไรกับมันเอา
มันกลับยัง ที่ผมสมัยช่วงที่จอมโหดฮอตเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดเป็นเบอร์หนึ่งเนาะไม่ว่าจะต่อยจอมโหดก็เป็นแชมป์ลุมพินีไหมครับ
ยังครับ
เห็นไหมครับ ไม่เคยได้แชมป์ลุมพินีนะ
วันฉลองนี่เป็นแชมป์มันมีกี่เส้นครับ
โอ้ก็108
108
2 3 15
2 15เปิดหลายเส้นเนี่ย
แต่จอมโหด
เจ้าหมวดชิงนะครับ100 105 108 112 115
105 บ่ได้บ่ ได้บ่ ของลุมพินีบ่
ไม่ได้สักเส้นครับ
ไม่ได้สักเส้นนะครับเนี่ยเคยชิงสี่โอ้เคยชิงลุมพินีสี่เทีย
สี่ เดือนบริเดือน
เคยชิงลุมพินีสี่ครั้งแต่ไม่เคยได้สักครั้งนะครับ
แต่รอบสุดท้ายต่อยกับ ลุงนารายณ์
ลุงอะไร
เนี่ยเกือบได้ที่สุด
บ่แพ้บ่
แม่เพชร
นี่อ๋อเคยชิงเพิ่งรู้เนี่ยว่าเคยชิงสี่เทีย
สี่เดือน
บ่
บริเดือน
แล้วกับอีกคนหนึ่งใคร108ไอ้ ใครว่าที่มวยเข่าอ่ะเกียรติปทุมอ่ะใช่ไหม
น้องแนนจิตรปทุม
แม่นบ่
แนน
ก็แพ้เขาเนาะรายการใหญ่วันนั้น ก็ส่วนมากก็จะได้ช่องเจ็ดดาวช่องเจ็ดครับแบบว่าเตะเตะนี่ผมชอบกัดมวยจอมโหดนะครับเนี่ยเวลาเตะซ้ายปุ๊บปุ๊บแล้วเตะแล้วพับครับผมกินยกเดียวไม่ตีหลายยกอีกจอมโหดนี่สุดยอดนะครับผม กินฮอดกินฮอดเรื่อง ตะกวดบ่กลับเลยบ่
ครับได้
บ่ถอนนะคือบ่
ครับทำมาได้
มีรายการยังมีรายการ
มีรายการฝากด้วยเลยวันที่ 23ครับ 23ต่อยที่ไอร์แลนด์เดี๋ยวจะไลฟ์สดใน
ฝากด้วย วันที่3ที่ต่างประเทศนะครับนะ ไอร์แลนด์
Facebook ของวันที่24ประมาณตี 1ครับ
เอาฝากหน่อยนะฝากจอมโหดเฟซบุ๊กก็ภาษาไทยจอมโหดน่าจะเป็นแฟนเพจ
จอมโหดอีมินิแอร์ครับถ้าเป็นเพจก็จอมโหดเสริมพร
ครับผมแล้วก็
จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ครับก็เข้าไปดูได้เลย
ครับผม เข้าไปดูได้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะยังไงก็คู่รักคู่แค้นผมต่อยกัน10 11ทีบ่ 12 11 ทีนะครับ
11 11เลย จะเอา 12อีกมั้ย
ผมจอมโหดกับผมเคยชนะเยอะกว่าจอมโหดเนาะ
จอมโหดชนะแค่5วันฉลองชนะ4ต้องนั้นเสมอ 2ครับ
ครับเสมอ 2ผมชนะ5ไม่ใช่เหรอ เอาละ เอาก็ฝากหน่อยนะครับผมเอาไว้สักนิดแหละครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็มาพบน้องอีกคนหนึ่งครับมากับจอมโหดครับผมก็คือประกายฟ้า
เพชร
ประกายเพชรนะครับผมนี่เจ้าหรือว่าฉายาของเจ้ากุดกตัญญูเนี่ยผมเห็นตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่เขามาขายวัวขายอย่างเนาะอยู่สระแก้วจำได้ไหม ที่อยู่ห้าพยัคฆ์อะที่พี่เดินสายสมัยก่อนเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับผมจำได้ว่าใส่ส่ง ไอ้ ส่งนักเรียนมาซ้อมมวยนี่เห็นตั้งแต่เล็กๆตอนนี้ก็โตแล้วครับผมแต่บอกคำเดียว126 ปอนด์นี่ผมอยากวัดอยู่นะครับนะ เป็นนักมวยที่สุดยอดครับผม ต้องยอมรับว่าในความต่อยของน้องเขาและเป็นนักมวยที่สู้มากและอาวุธหนักมากนี่ครับผมเป็นนักมวยที่แบบสุดยอดเอาฝากนะมีรายการไป
มีนะครับ
ชกวันไหนครับประกายเพชร
ชก24
24ที่ไหนครับ
ช่อง7
อู้ ช่องเจ็ดสีนะฝากหน่อยที่ช่องเจ็ดสีนะครับผมเด้อช่องเจ็ดสีภายนอก
น้องเจ้าละ
ไปวะ
เพชรลุง
เพชรลุง โอ้
โอ้
ก็สูงแบบว่าเนาะ ต่อยกับเพชรลุงนะครับผมสิ่งใดยกไก่แต่ช่วงหลังเพชรลุงก็ไม่ค่อยมีสภาพเท่าไหร่อาการให้กำลังใจกันนี่ก็อยู่เป็นคนสระแก้วก็เห็นกันน้องมาตั้งแต่เด็กน้องๆเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ กลับมาภาคใหม่ชนะสักทีแล้ว
3แล้วครับ
ชนะ3เที่ยวชนะใครบ้างแล้วเนี่ย จำได้ไหมเนี่ย มึงเอ้ยมึงสั่งเองวะเนี่ย
เอาผาด
เอาพาแลมบอง
แดมบอง บิ๊กแบง
บิ๊กแบงอีกครับพลิกชนะบิ๊กแบงกันวะ บ่พลิกคือว่าม้วนเดียว
หมด
ม้วนเดียวโอ้ยนี่ครับต้องยอมรับเป็นนักมวยที่ทรหดและเป็นนักมวยที่เคยได้ดูเดือดประจำปีพ่อม
ได้
ของอย่างของลุมพินี
ลุมพินี59
ปี59ดูเดือดของลุมพินีก็สุกไผ่ จำได้ปะ
เดดลิฟต์ครับ
ต่อยกับเดชฤทธิ์นะครับแลกกันโสตายเลยไฟถันเนาะโดนนับก่อนปะ
ได้นับก่อนแล้วก็มาโดน2น็อก
แล้วมาโดนสองนับแล้วชนะ
ใช่แล้วก็กลับมาชนะน็อก
แล้วกลับมาชนะเนาะ
ครับ
แบบว่าเราโดนได้นับก่อน
ได้หนึ่ง
ได้นับคือว่ารอบแรกนับได้นับก่อน
ได้นับหนึ่ง
แล้วมาโดนนับสองน็อก
เสียสอง สองนับ
สองนับแล้วมันได้น็อก
ใช่
นี่คือสุดยอดนะประกายเพชรอิมเลนแอร์หรือว่าฉายาของเจ้ากุดกตัญญูเป็นนักมวยที่ผมต้องยอมรับว่าสุดยอดครับผมการกำลังใจช่องเจ็ดสีวันที่24นะครับผมนะเมษาเนี่ย
ครับ
เดือนนี้
เดือนนี้
ฝากเสียน้องรักผมอยู่คนหนึ่งเนี่ยนะครับเด้อเอาสวัสดีครับ
มานะ
ขยับเต็มตัวด้วยนะ ขยับโอเวอร์หน่อยเอาจะได้นะ
ไปแกล้งเก็บมือ
นิ้วเนี่ยนะ
รู้
ไปยัง
ออกมาข้างนอกมานอกริมโบ้นอกริมโบ้ เดินออกมาหน้ากระดาษ เดี๋ยวมันคงเปลี่ยนเดี๋ยวออกไปก็เจอฝน
<laughs>
ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผมแอดไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับตรงแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้